เอ้ยอันนี้เป็นของขวัญที่เราจะให้แป๊บกันเนื่องในโอกาสที่แบบว่าเฮ้ยดีใจด้วยวันเกิดนางสักที
ด้วย
พร้อมยัง
พร้อม
ตั้งนะโมสามจบ
น้ำหม
เฮ้ย เลยเลยเลย ทางนี้
ไม่ใช่รองเท้าอ่ะตัดออกเลยรองเท้าตีนกูอย่างเรือดำน้ำ
เอาน้องๆก่อนสิก่อนจะเปิดอ่ะ
ผมครับ เราจะมาลุ้นกันว่ามันคืออะไรผมชอบกุชชี่มาก เปิดทีอะ3 2 1
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
เอา
ออกมาแล้ว
หายไปไหนวะ
ทางนี้อยู่นี่อยู่นี่ อยู่มาดู
มันจับขนาดนี้แล้ว
อยู่มาดู อยู่มาดู เซอร์ไพรส์ วันเกิดของเธอ
ไม่เห็นมีงูเลยอ่ะ มันใช่ตีนเราเหรอ
เป็นคุณ ติดเราเองความจริงแล้วเราไปซื้อ
โอ้ยสัตว์ แล้วทำใหญ่เพื่อมึงทำยิ่งใหญ่เพื่อฮะ ไอ้เหี้ย ว่าทำไมมันผู้หญิงจังวะ ตอนแรกก็นึกว่าเหี้ยนึกว่าเข็มขัดกะแบบนี้เลยปั๊บกุชชี่เบล งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอลกะแบบนี้เลยเหี้ย
เป็นไงเป็นไงของขวัญสวยปะ
ฝันอะไรแม่งซื้อให้ตัวเอง
Happy birthday to you Happy birthday to แป๊บ
เบิร์ดหน้ามึง ไอตอนที่เปิดแบบนี้นะเปิดถุงมาอย่างนี้นะ อ๋อเป็นรองเท้าแบบนี้แบบเปิดมาปุ๊บลายงูต้องมาปุ๊บ
อืม
ไอ้เหี้ยมาปุ๊บหัวใจ มันกูต้องใส่แต่งตัวยังไงอ่ะ มองวัดแล้ว มันไม่ได้อ่ะ
อุ้ย อุ้ยอะไรตกอ่ะ อุ้ย อะไรของใครอ่ะ อุ้ย อุ้ยกล่องนี้ของใครอ่ะอุ้ยมันจะเปิดดีอ๋อเป็นต้มหูอุ้ยของอุ้ยต้มหูหรือเปล่านะ อ่ะอุ้ย
อันนี้ของกูจริงไหม กูเริ่มสงสัยแล้วแหละ
เซอร์ไพรส์ ไม่ตื่นเต้นเหรอ
ของใคร
ของเธอแหละ
อ๋อของเราของเรา น้อยได้กระเป๋ากุชชี่เบล ไม่เบลอ่ะเนี่ย กุชชี่เปา เปามันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เปา เฮ้ยเท่ว่ะเธอ
น่ารักปะ
น่ารัก
ชอบไหมคะ
ชอบครับ
ไม่เอาอันเนี้ย
เอาไปไกลๆเลย